ว่าไงครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่ผม ZeroGravity เมื่อกี้ตื่นเต้นไปหน่อยว่าไงครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่ผม ZeroGravity กับเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 ครั้งหนึ่งนะ จะ 4 หรือ 4 ดี มันก็เหมือนกันเนาะ <laughs> ก็สัญญาไว้แล้วนะจาก part ที่แล้วผมก็จะมาเล่นตรงส่วนของ Side Story ให้ก่อน part นี้จะเป็นส่วนของ Side Story ฉะนั้นมันจะสั้น <laughs> แต่สำหรับคลิปหน้านี่จะลงเร็วหน่อย ก็คืออาจจะลง 2 คลิปรวดเลยในทีเดียว ก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ก็มาสำหรับ part นี้ก็จะเป็นส่วนของ side story ของซาสึเกะและนารูโตะอันนี้ชื่อว่าความฝันแล้วก็การอยู่ร่วมกัน ก็เป็นส่วนของรุ่นหนึ่งครับ เส้นทางของการแบ่งแยก
Do you remember
จำเรื่อง ที่เราคุยที่นี่ตอนเราเป็นเด็กได้หรือเปล่า
kids?
ได้สิ
Yes.
แต่ถึงอย่างนั้น
Although at the time, I really thought you were joking.
ตอนนั้น ฉันนึกว่านายแค่ล้อเล่นซะอีก
How cold.
เย็นชาจังนะ
I'm not the kind of man who makes a joke about something like that.
ฉันไม่ใช่ ผู้ชายที่จะล้อเล่นเรื่องแบบนั้น ซะหน่อย นายนี่เป็นคนที่แปลกจริงนะ
You really were a strange one, though. What was it now?
แล้วยัง ไงล่ะที่นี้
A school for the children?
โรงเรียน สำหรับพวกเด็กๆ หมู่บ้านที่ปลอดภัย
A safe village for your brothers?
สำหรับน้องชายนาย
I remember thinking that you had some pretty grand plans for a little kid.
ฉันจำ ได้นะเมื่อตอนเด็กๆน่ะ นายมีแผนค่อนข้างจะ ใหญ่โตมากเลยนะ โอ้
Oh? But they weren't bad dreams.
แต่มันก็ไม่ ได้เลวร้ายอะไรหรอก มันเหมือนกับของ
They were the same as mine.
ฉันเนี่ยแหละ
Which is why I am here with you today.
พอเป็นแบบนั้นแหละฉัน ถึงอยู่กับนายในวันนี้น่ะ ใช่แล้วล่ะ
Yes. The Hidden Leaf Village.
หมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระ หมู่บ้านนี้ได้กลาย
This village has become precious to me,
เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับฉัน
and I must protect it.
และ ฉันก็ต้องปกป้องมัน
<laughs>
แล้วได้คิดเรื่องโฮคาเงะที่
So, have you thought about my Hokage idea some more?
ฉันบอกไป บ้างหรือยังล่ะ อะไรนะ
What? You were being serious about that?
นี่นายเอาจริง ดิ
I thought you were just pulling my leg.
ฉันคิดว่า นายแค่อำฉันเล่นเรื่องนั้นซะอีกนะ
What?
อะไร ไม่ใช่
No, I was being deadly serious.
ฉันอะโคตรจริงจังเลย
You would be perfect for the position.
นายเป็นคนที่เหมาะสำหรับตำแหน่งนั้นสุดๆนายจะเป็นผู้นำแห่งหมู่บ้าน
You'll be the leader of the village and guide everyone forward.
แล้วก็เป็นคนที่นำทางทุกคนไปข้างหน้า และพวกเราก็จะแกะสลักหน้า
And we'll carve a model of your face in the cliff here as an emblem of the village.
ของนายไว้บน หน้าผาตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์แห่งหมู่บ้านไง เฮ้ยฉันไม่เคย
Hey, I never agreed to that.
ตกลง เรื่องนั้นนะมันไม่ใช่สไตล์ฉันเลยนะ
It's not my style.
มัน ไม่ได้ขึ้นอยู่
It's not up to you.
กับนายสักหน่อย
The more embarrassed you are, the better.
ยิ่งนายละอายใจมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เท่านั้นนาย
You're just trying to torture me here, aren't you?
ก็แค่อยากทรมาน ฉันเล่นใช่ไหมล่ะ <laughs>
<laughs> Very smart.
ฉลาดยิ่งนะ
It is a fine outfit.
เป็นชุดที่ดีจริงนะ
Well, it was supposed to be yours.
มันต้องที่จริงมันต้องเป็นของนาย นะ
I still think you'd make a better Hokage than I will.
ฉันยังคิดว่านายเป็นโฮคาเงะที่ดีกว่าฉันนะ
Well, it was a democratic decision.
มันเป็นการตัดสินแบบประชาธิปไตย
The villagers chose you.
นี่ คนในหมู่บ้านเลือกนาย นายนะคือโฮคาเงะ
You are the Hokage.
มาดาระ
Madara.
This stone.
หินก้อนเนี่ยนะ หินก้อนเนี้
This stone has been passed down through generations of the Uchiha clan.
ยมาจากตระกูลอุจิวะที่ถูกส่ง ต่อมารุ่นต่อ รุ่น
It can be deciphered only by those with special eye abilities.
มันสามารถที่จะถอดรหัสได้ จากคนที่มี ตาพิเศษเท่านั้น นี่คือทั้งหมดที่
This is as much as I can read so far.
ฉันอ่านได้ในตอนนี้ เพื่อหาความ
Seeking stability, there was a god who split into two halves,
มั่นคงจึงมี พระเจ้าตนหนึ่งได้ แบ่งร่างเป็นสองร่าง ความสว่างและความมืด
light and dark.
หาก นำทั้งสองส่วน
Bringing the two halves together again
มารวมกันอีกครั้งหนึ่ง จะทำให้ผู้ใช้มีพลัง
grants the user the power of all creation.
ทุกสรรพสิ่ง
In other words,
อีกความหมายหนึ่งก็คือ หากนำ พลังทั้งสองขั้ว
bringing two opposing forces together as one
มารวมกันเป็น หนึ่งเดียว จะนำพาไปสู่ความสุขที่แท้จริง
will lead to true happiness. But you can take it another way, too.
แต่ถ้าใช้อีกทางหนึ่ง ก็ได้เหมือนกัน
Huh?
ไม่ เป็นไรหรอก
Never mind. There is no point in talking to you about it now.
คุยกับ นายตอนนี้มันก็ไม่ ได้อะไรขึ้นมาหรอก
What do you mean?
หมายความว่ายังไง ฮาชิรามะ
Hashirama, I am leaving the village.
ฉันออกจากหมู่บ้านละ พวกเราจบกันแค่นี้
We are history.
Huh?
เธอทำไมอ่ะ
Why?
I do not have any allies here.
ที่นี่ฉันไม่มีพวกพ้อง เลย
No one looks up to me.
ไม่มี ใครเคารพฉันเลย
But I can't do this without you.
แต่ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีนายนะ
I need you as my right-hand man, as a brother.
ฉันต้องการ นายให้เป็นมือขวาของ ฉัน ในฐานะพี่ น้อง
The people will soon come to see you for what you are.
แล้วคนก็จะเห็น ตัวตนของนายเอง
And when they do, you can be the second Hokage.
และเมื่อเป็นแบบนั้น นายจะ เป็นโฮคังเงะรุ่นที่2ก็ได้นะ แต่ฉันคิดว่า
I should think Tobirama will be your successor.
โทบิรามะต้องเป็นคนสืบทอดตำแหน่งของนายต่อไป และ ถ้าแบบนั้นแล้วก็
If that happens,
ตระกูล ของฉันจบเห่แน่ๆ
my clan will be doomed.
ฉันได้ลอง
I have tried to warn the other Uchiha of the danger and get them to leave the village.
พยายามเตือนคน อื่นในตระกูล ฉันแล้วก็พาพวกเขาออกจากหมู่บ้านแล้ว เก็บลมหายใจไว้เถอะ
Save your breath.
ฉันไปละ
I am leaving. I have found another way.
ฉันได้ เจออีกหนทางหนึ่งแล้ว รอ ก่อนสิพวกเขาก็แค่เข้าใจนาย
Wait, they're just misunderstanding you.
ผิดไปอ่ะ คิดซะว่ามัน
Let us just say it comes down to how you perceive reality.
ขึ้นอยู่กับว่านายยอมรับความจริงยังไงจะดีกว่านะ ยังไงก็ตามเถอะ
Anyway,
เลิกบ่นได้แล้ว
enough with the groveling. It is far healthier to see this world
มอง โลก เนี้ย เป็นสนามเด็กเล่นยังดีสักกว่า
as a playground.
เฮ้ยฟังฉันอยู่หรือ
Hey, are you listening to me?
เปล่าเนี่ย มี เพียงนายคนเดียวเท่านั้นที่จะ
You are the only one who can stand up to me.
ยืนหยัดต่อฉันได้ เมื่อจนกว่าจะถึงเส้น
Until I reach the path to my true dream.
ทางที่แท้จริงของความฝันฉัน ขอฉันเพลิดเพลินกับการสู้กับนายก่อนละกัน
I shall enjoy fighting with you.
What is your true dream?
ความฝันที่ แท้จริงของนายคืออะไร
Why wouldn't you explain it to me?
ทำไมถึงไม่ อธิบายให้ฉันฟังเลยล่ะ
Lord Hokage!
ท่านโฮคาเงะอะไรอ่ะ
What is it?
It's Madara Uchiha!
มาเดระ ครับ
He's coming!
What?
เขากำลังมาแล้วฮะดีใจ
Really? He's come back?
ฮะจริงเหรอเขากลับมาเหรอ
He's attacking the village!
เขาโจมตี หมู่บ้าน ครับเขาจัดการ
He wiped out the Vanguard unit.
แนวหน้าทั้งหมดเราส่งหน่วย
We sent a second and third, but we've had reports of heavy casualties.
ที่ 2 กันทหารไปแล้ว แต่ว่าเราได้รับรายงานว่าเราได้รับความเสียหายหนัก มากพวกเรากำลังอพยพคนในหมู่บ้านอยู่แต่พวกเราหยุดการ
We're working on evacuating the villagers. We just can't stop Madara's advance.
เคลื่อนไหวของมาดาระไม่ได้เลยครับ จะทำยังไงดีครับท่าน
What are we going to do?
ท่านโฮคาเงะ นี่มันหมายความว่ายังไงกัน
What's the meaning of this?
ทำไมถึง
Why would...
มาดาระพวกเรา
Madara, we built this place together, you and me.
สร้างที่นี่ด้วยกันนะ นายกับฉัน
Why would you?
ทำไมนายถึงได้
It doesn't make sense.
มันไม่มีเหตุผลเอาซะเลย
I can't understand you anymore.
ฉันไม่สามารถเข้าใจนายได้อีกแล้ว
I can't
ฉัน ไม่สามารถเข้าใจได้
understand.
ความทะเยอทะยาน และเล่ห์กลอุบายวนเวียนอยู่ในค่ำคืนที่มืดมิด
Ambitions and machinations swirled in the dark night. Had the emotions of yesterday already run dry?
นี่ความทะเยอทะยานของเมื่อวาน แห้งเหือดไปแล้วงั้นหรือ
Was despair the only thing that awaited?
มีเพียงแค่ความสิ้น หวังรอคอยอยู่ข้างหน้าเท่านั้นหรือ โดยความเจ็บปวดที่บอก
With unspeakable pain in his heart,
ไม่ได้ภายในหัวใจฮาชิรามะเซนจูได้ท้าดวลกับเพื่อนของเขา
Hashirama Senju challenged his friend.
ด้วย ความที่เชื่อ
Believing that in this deep abyss
ว่าในเหวลึกแห่งนี้ ก็ยังมีเศษเสี้ยวของความหวังหลงเหลืออยู่
there was one last sliver of hope.
อ้าว จบแค่นี้เหรอ ไม่มีการต่อสู้ไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ๊ะจริงดิ แค่เนี้ย เอ้ย ให้ดู cutscene ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค สงสัย part นี้ต้องสั้นแบบโคตรๆแน่ๆครับ ต่อไปเป็นต้องมีสู้ครับเชื่อเหอะ มันเป็นการโจมตีหมู่บ้านโคโนฮะที่เราก็รู้กันอยู่แล้วตอนนี้ก็คือโอบิโตะมาโจมตีส่งก้าวหางครับ มาโจมตีโคโนฮะ แล้วก็มาสู้กับมินาโตะพ่อนารูโตะนั่นเอง มันต้องมีฉากให้สู้แล้ว เมื่อกี้แทบไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ได้แทบอะแม่งไม่มีอะไรเลยมากกว่า โลกที่ดำมืดสนิท ก็จะแยกออกมาจากตรงนี้ ตรงนี้เป็นตอนที่แม่ของนารูโตะถูกโอบิโตะจับมาขึงไว้ครับ ไม่รู้จะทำกระทำชำเราอะไรไม่ดีหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
What do you want?
นี่แก ต้องการอะไรกันแน่
I'm going to extract the Nine Tails from you and crush the leaf.
ฉัน จะแยก สัตว์เก้าหางออกจากแก
Now,
แล้วก็โจมตีบทขยี้โคโนฮะ
come on out, Nine Tails.
เอาละออกมาได้แล้วเก้าหาง เก้าหางก็มีเนตรวงแหวนเพื่อความร้อนนี่มันอะไรกันเพื่อมาขนาดนี้แล้วน่าจะตัวแตก จริงๆและเก้าหางก็ออกมาพร้อมกับดวงจันทร์ที่สว่างไสวพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยคืนนี้ เลือกบรรยากาศได้ดีมาก แบะหมู่บ้านเละเลยเก้าหางนี่ก็เก่งนะทำลายคอนกรีตด้วยไม่รู้ว่าหมู่บ้านทำจากคอนกรีตเปล่า แล้ววิวัฒน์บุรุษของเราก็มาแล้ว
Did you notice me?
นี่ มันเห็นฉันหรือเปล่านะยิงมาแล้วกระสุนตัดหาง มีท่าไม่ตายอยู่ เคลื่อนย้าย3มิติเอ้ยถูกหรือเปล่าน่าจะ4มิติเลยแหละ ดูดเลยทีเดียว แบบนี้จริงๆให้มินาโตะเขาดูดเก้าหางแล้ว ถ้าทำได้นะครับผมว่า ให้ดูดหรือว่าทำได้เฉพาะของเหลว จริงให้มินาโตะเขาดูดเก้าหางแล้วก็ไปปล่อยที่อื่นก็ได้นะ <laughs> น่าจะโอเคกว่า เนี่ยดูดไอ้ช่วงนี้ก็ได้แต่ว่ามันมาทีเผลอ เฮ้ย ไม่ได้อะ มันใช้ทำให้ตายช่องว่างแล้ว ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้แกเอง
And you're done for.
แกจบแล้วแหละ <laughs> ไม่
He got away so fast.
เขาหนีไปแล้วเร็วมาก
My old sensei is still powerful.
อาจารย์ ของฉันนี่ยัง พลังเยอะเช่นเคย แต่ว่าตอนนี้ฉันอะ เร็วขึ้นแหละเยอะเลย กิ้ง มาแล้ว
You shall not escape.
แกไม่รอดหรอก
Why are you attacking the Leaf?
แกเป็น ใคร ทำไมถึงโจมตีหมู่บ้านคุโนฮะ
What good would it do if I told you? You'll all be finished in no time anyway.
มันจะมีดีอะไรถ้าฉันบอกแก เดี๋ยวแกก็เสร็จฉันแล้วอีกไม่นานนะ
There's no hope for you.
ไม่มีความหวังสำหรับแกอีกต่อไปแล้ว ฮึ มีโซ่ โอบิโตะนี่เขาก็เรียนรู้ ช่วงท่าการต่อสู้เร็วรวดเร็วนะครับเนี่ยผมว่า มาอ้าวอ๋อเล่นเป็นไอ้นี่ นึกว่าเล่นเป็นมินาโตะ ตอนนี้เราเล่นเป็นโอบิโตะบ้าง เรากลายเป็น
A ninja strong enough to control the Nine Tails,
คนชายสวม หน้ากาก เพราะตอนนี้
who can also freely enter the Hidden Leaf Village.
ช่วงแรกมัน ไม่บอกครับว่าเป็นใคร
As far as I know, there's only one person who fits that role.
ดูด ไป
Don't tell me.
มีเพียงคนคนเดียวเท่านั้น
Are you Madara Uchiha?
ที่โจมตีหมู่บ้านได้ นี่แกเป็นมาดาระอุจิวะกันเหรอ
What do you think?
คิดว่ายังไงล่ะ หลบได้จ้ะ ไม่โดนง่ายๆหรอก
The longer I'm here, the more damage the village will suffer.
ถ้าฉันยังอยู่ที่นาน เท่าไหร่หมู่บ้านจะยิ่ง
Finish this guy off, and fast.
You really think you'll be able to finish me off quickly?
โจมตี ว่าฉันต้องรีบโจมตีหนักแน่ คิดว่าจะจัดการฉันได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ระเบิด ก่อน ผมขอลองอะไรสักหน่อยโอเคผมรู้แล้วถ้ากด ปุ่มกันแล้วก็ปุ่มปลายดาวกระจายครับมันจะ เป็นท่าบล็อก ผมแค่ลองเฉยๆว่ามันใช่หรือเปล่า ให้จบอย่างเร็วเลยดีกว่า
Why are you attacking the Leaf?
ป่า ทำไมโจมตีหมู่บ้านโคโนฮะคุณ คิดว่า
Because I want to.
ก็เพราะว่าฉันอยากแล้วมั้ง
And because it's part of the plan.
แล้วเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการ
Also, because this is war.
เพราะว่านี่คือสงคราม
And because I want peace.
แล้วก็ฉันอยากต้องการความสงบสุขอะไรต้องการ อะไร
You were too late.
Everything.
จะสายตลอดทุก อย่างที่แกต้องการ
You don't need to know.
สื่อ ถึงอะไร
You'll die without understanding anything.
ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกเดี๋ยวก็ ตายโดยไม่ต้องรู้อะไรเลย มา ถ้าทำให้ตายปิดฉากไปได้ฮะงั้นผมก็ใช้เท้าจับปิดฉากแล้วกันนะ ไม่ต้องอุ้ยแม่งเอ้ย เร็วเหรอเร็วนักเหรอเดี๋ยวจับ จับปิดฉากสวยดี ลวง
Come on, Fourth Hokage. Is that all you've got?
เอาสิ รุ่นโฮเคียรุ่นที่สี่ทำได้แค่นั้นเองเหรอ ไม่รู้จะพูดอะไรดี
Is the village distracting you or the children?
นี่หมู่บ้านกวนใจแกอยู่หรือว่าจะเป็นพวกเด็กๆล่ะ ยังไงก็เถอะถ้า
Either way,
แกยังตั้งใจกับการต่อสู้ไม่ได้แล้วก็
since you can't seem to concentrate on the battle, you're going to
แกก็จะตายว้ามาแล้วฉากเดิมๆที่เราเคยเห็น
die.
วาบ โดน ผมมาโดน จะจับไหลชนะแล้วไม่
I won!
Flying Raijin, level 2!
ไปไงจินระดับที่สองขั้นที่สองดีกว่า
I expected no less of you, Fourth.
เจ็บหนัก มาก ไม่คิดไม่ ผิดจริงๆรุ่นที่สี่
You actually managed to damage me.
ทำความเสียหาย ฉันได้ด้วย
But in the end,
แต่ท้ายที่สุด ทุกอย่างก็จะ
everything will bend to my will.
เป็นตามที่ฉันต้องการ
I shall rule this world.
ฉันจะปกครองโลกนี้
There are plenty of ways to go about it.
มันมีหลายวิธีที่จะทำแบบนั้นได้ ไปละบ๊ายบายบะบุย ผมก็สงสัยหลังจากนี้ยังไงต่อ โดนกระสุนวงจักรไปอย่างนั้นแอคท่าได้ก็เก่งแล้วลูก มาแวว ว่าไงจะรูปรอ ไม่เห็นหน้าก็ แรงหล่ออยู่ดี
The Nine Tails came out completely uncontrolled.
ก้าวหาง
Is that a problem?
ควบคุมไม่อยู่แล้ว มันเป็นปัญหาหรือเปล่าแบบนั้น
The Hidden Leaf has been completely devastated.
หมู่บ้านโคโนฮะถูกล้างผลาญไปเรียบร้อยแล้ว
For a while, they'll be too busy fixing up the village to do anything else.
ก่อนที่จะได้ทำอะไร ต่อพวกมันคงวุ่นวายกับ การซ่อมหมู่บ้านไปสักพักหนึ่งอะนะ
I see.
อย่างนี้นี่เอง และระหว่างที่พวกมันกำลังวุ่นอยู่
And while they're distracted, we move.
เราก็เคลื่อนไหวสินะ พวกเรามีอะไรต้อง
We have a lot to prepare for Project Tsukinomi.
เตรียมพร้อมสำหรับโปรเจกต์ซึคิโนเมะอีกเยอะ
We could do with the great nations looking the other way for the time being.
ตอนนี้เป็น โอกาสของพวกเรา ระหว่างที่พวกแคว้น ใหญ่ๆกำลังวุ่นเรื่องอื่นอยู่ ไปกัน เถอะ
Let's go.
โลกเนี้ยช่างมืดสนิท
This world is pitch black.
อาจารย์มินาโตะครับ
Minato-sensei.
พอกันที
I'm sick of this. I don't care.
ไม่สนใจ
About this world anymore.
โลกนี้อีกต่อไปแล้ว ได้เอะผมเสียเลือดนิดเดียวไงต้องแบบไม่เสียเลยใช่ไหม เยี่ยม สุดๆรู้สึกว่า part นี้มันจะสั้นไปนะ จ <laughs> ริงๆไม่มีอะไรเลย โอเค แต่ผมก็ไม่อยากกลับคำพูด มันก็บอกกลับคำพูดหน่อยก็ไม่ได้เหรอเนี่ยตรงเนี้ยเล่นตรงเนี้ยแล้วก็ค่อยจบก็ได้ไม่ครับเดี๋ยวในส่วนต่อไปก็จะเป็นเป้าหมายของมาดาระนะครับผมลืมท้ายตอนนี้ไปเลยครับเกือบปิดคลิปนะ <laughs> เมื่อกี้ก็มาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าก่อนที่จะจบคลิปจริงๆนะก็มาเป้าหมายของมาดาระการต่อสู้ของวีรบรรพบุรุษ <laughs> ลิ้นพัน ต้องเคลียร์ให้หมดนะจะได้ครบอย่างสมบูรณ์แบบ พระจันทร์สีแดง มาต่อกัน ศึกนี้ จะมีอะไรให้สู้อีกล่ะ
Stay out of the way, Madara! But at this point,
อย่ามาขวางทางนะมา ดาระแต่มาถึงจุดนี้แล้ว
there is something I must do.
มันมีบางอย่างที่ฉันต้องทำนะอะไรอ่ะ
What? I need to take a little more of you.
ฉันน่ะต้องเอาจริงกับแกหน่อยอะ ฮึ ฮะ เข้ามาสู้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ หวังว่ามันจะมีอะไรมากกว่า สู้ธรรมดานะมา จัดหนักเลย
I suppose I owe Tobirama a compliment. What are you talking about?
มันว่าฉัน ต้อง
It is only thanks to him creating the reanimation jutsu
ติดหนี้ คำชื่นชมของโทบิรามะหน่อยละ
that I am able to have a serious battle with you.
ต้องขอบคุณ
Otherwise,
คาถา เขาวิธีคืนชีพของเขาจึงทำให้ฉันสามารถที่จะสู้กับแกได้ไม่งั้นแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้นหรอกจริงไหมแปลเกือบไม่ทัน
this would have never happened.
เมื่อกี้จำได้ จึ๊บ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 
Unlike the current Five Kage, Hashirama,
คาถามังกร ไม่ เหมือนกับ
I knew you would be able to entertain me.
ห้าครั้งนี้ตอนนี้ฮาชิรามะ
Have you seen how much weaker people are
ฉันว่า คิดแล้วว่าแก ต้องสามารถที่จะทำให้ฉันน่ะ
compared to our generation?
สนุกมากกว่านี้
People yearn for different things now.
ผิด กับ
Power isn't everything.
Wrong.
พลังไม่ใช่ทุกอย่างซะหน่อย
Power is what changes things.
แล้วท้ายที่สุด พลังก็คือสิ่งที่เปลี่ยน
Evil as ever, I see.
ทุกอย่าง ซื่อบื้อเหมือนเคยเลยนะ ชิดอะไรเรา โอ๊ย
You used to stand ahead of me, but not anymore.
ไอ้บ้าไอ้ แกมักจะอยู่นำหน้าฉัน ตลอดแต่ว่าไม่ใช่อีก
Now it is your turn to chase me, Hashirama.
แล้ว ได้เวลาคราวนี้เป็นตาของฉันที่แกไล่ตามฉันบ้างแล้ว
We're dead men.
ฮาชิรามะ
Stop trying to interfere with the present.
พวกเราตายแล้ว นะ เลิกยุ่งกับปัจจุบันสักทีไม่เงย
Says who?
ผมมัวแต่แปล นะ
I have been patiently preparing for this time to come for a very long time.
คนตายเหรอใครกันล่ะ ฉันน่ะเตรียมพร้อมกับเวลานี้
This event exists.
มานานแล้วนานมากๆเลยล่ะ
I am the center of the
สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพื่อฉันฉันน่ะเป็นศูนย์กลางของโลก
anything.
ทุกอย่างนอกจากความตาย โอ้ยไม่เอ้ยเกาะแตกผมมัวแต่แปลไม่เอ้ย เดี๋ยวขอตั้งใจสู้ละคราวนี้ ท่านไม่มีบทพูดแล้วมั้ง มา แม่ต้องได้ละ มา
Now's the time.
อันนี้แหละโดน ถึงเวลาแล้วตอนนี้ไม่แม่งเอ้ยขอตั้งหลักก่อน ผมน่าใช้ของมั่งตั้งแต่เล่นมาไม่ค่อยได้ใช้ของเลยไม่ได้ใช้เลยแหละ เอ้ยแม่งไม่โดนไอ้เดี๋ยว แม่งเอ้ยพลาดหมดเลย
Now's the time.
โดนนะ แม่งเอ้ยไม่โดน
Now's the time.
เดี๋ยว เอามาอีกรอบนึงโดนดิ
Sage art.
ต้องตายแล้วคราวนี้คาถาเซียน
Style. Shinzu Senju!
ไม้
Summon Enlightenment!
หมัดพันดาบเหมือนเดิม ตัดสรู้
I won't allow you to tamper with the world any longer.
ฉันไม่ยอม ให้แก มาเปลี่ยน มายุ่งอะไรกับโลกเราไปแล้ว แล้วก็มาเทิง แหม่ ทำไปได้
I should have known you wouldn't go down this easily, Madara.
ว่าแล้วว่าฉันน่าจะรู้ว่าตั้งแต่แรกว่าแกไม่ แพ้ง่ายๆอย่างนี้หรอกมาดาระ เฮ้ยแล้วก็หอบแหก
Now it truly feels like a battle with you.
แบบนี้แหละถึงจะรู้สึกสู้กับแก
And since we have both been reanimated, we can enjoy this semi-permanently.
จริงๆ หน่อย แล้วถ้าพบเราคืนชีพขึ้นมา พวกเราสามารถที่จะ สนุกกับ แบบนี้ตลอดไป
I know that you didn't just come here to fight with me.
เรื่อยๆได้ แต่รู้ว่าแกไม่ได้ มาที่นี่เพื่อสู้กับฉันอย่างเดียวหรอก
What are you really after?
แกต้องการอะไรกันแน่
Fine.
ได้
Let me tell you an old story.
บอกก็ได้ ให้ฉันเล่าเรื่องเก่าๆแก่ๆ <laughs> แกฟังหน่อยเก่าๆแกฮาชิรา
Hashirama,
มะ
do you know about the Divine Tree?
รู้เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้อมตะหรือเปล่า
Divine Tree?
ต้นไม้เทพดีกว่าต้นไม้เทพเหรอ
Long ago, before people even had any concept of chakra,
นานมา แล้วก่อนที่ ทุกคนจะรู้ เรื่องเกี่ยวกับคอนเซปต์ของจักระ
and just kept fighting with each other
และทุกคนก็ได้แต่สู้กันเองไป
over and over. But the Divine Tree never took part in the battles.
มาเรื่อยๆ แต่ต้นไม้เทพอะ ไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของการ
It was merely worshipped by them as a sacred pillar.
ต่อสู้เลย มันถูกเคารพ ด้วย
One day, the Divine Tree bore a fruit
เสาอะครับเสาสัก อย่างหนึ่งเสาศักดิ์สิทธิ์
that only appeared once every thousand years.
วันหนึ่งต้นไม้ก็ได้ออกผลเป็นครั้งหนึ่งในพันปี โ บราณได้กล่าว
Tradition said
ไว้ว่าห้ามใครไปแตะต้อง
that no one was ever supposed to touch it,
มันเด็ดขาด แต่เจ้าหญิงก็ได้ตัดสิน
but a princess decided to eat it
ใจที่จะกินมัน เพื่อคว้าชัยชนะใน
in order to achieve victory on the battlefield.
สนามรบ
Her name was Kaguya Otsutsuki.
นาม ของเธอก็คือคาคุยะโอซุซุกิ เธอได้เป็นมนุษย์
She became the first person ever to possess chakra.
คนแรกที่ครอบครองพลังของจักระ คางุยะได้
Kaguya
ให้กำเนิดเด็กที่ครอบ
gave birth to a child who also possessed chakra in his body.
ครองพลังจักระในร่างกาย เช่นกัน
His name was Hagoromo Otsutsuki.
นามของ เขาคนนั้นคือฮาโรโกโมะ โอซุซุ กิเขาได้
He taught people about chakra
สอนผู้คนให้รู้เกี่ยว กับเรื่องของ
and became the founder of Shinobi.
จักระ และได้กลายเป็นผู้กำเนิดนินจาทั้งปวง
He was also known as the Sage of the Six Paths.
และเขายัง เป็นที่รู้จักในนามของเซียนหกวิถี
Do you need me to explain what happened afterwards to the person who took the forbidden fruit in order to stop the war?
อยากรู้ไหมว่าเกิด อะไรขึ้นกับคนที่กินผลไม้ต้อง ห้ามเพื่อที่จะ ยับยั้งสงคราม น่ะ
Ever since someone reached out their hand to take that fruit, humans have been cursed to hate each other even more than before.
ตั้งแต่ที่ มีมนุษย์ ไปเอาผลไม้นั่น มนุษย์ ก็ถูกสาป แช่งให้เกลียดกันและกันยิ่งกว่าเก่า
Would you not agree that shinobi are the very symbol of foolishness?
ไม่ เห็นด้วยเหรอ ว่า นินจาเป็นสัญลักษณ์แห่งความโง่เขลา
In which case, would you not also agree that moving into a world that can be remade through genjutsu
และอีกอย่าง หนึ่ง เห็นด้วย ไหมว่าการย้ายไป สู่โลกที่สร้างขึ้นใหม่ด้วยคาถาลวงตาคือแผนที่ดีที่สุดน่ะ
is the best plan of action?
นั่น
Is that the dream of the future you've been speaking of?
เหรอคือความฝันที่แท้จริง ที่แกพูดถึงอะ ใช่
Yes.
มันก็ แค่
It's just a little different.
แตกต่างไปจากเดิมนิดหน่อย หมายความว่ายังไงอะ
What do you mean?
ผมแปลเกือบไม่ทันอะบางอันต้องแปลโดยรวมเอา
I would be a fool to explain it all right here.
มันคงจะเป็นคน โง่มากเลยที่จะอธิบายมันทั้งหมดตรง เนี้ย
There is one thing I can say.
มันมีแค่อย่างเดียวที่ฉันพูดได้ตรงเนี้ย โอ บิโตะจะไม่ใช่คนที่จะทำให้มันสำเร็จ
Obito will not be the one to complete it.
ฉันต่างหากล่ะ
I will.
ว่าแล้ว ทุกอย่างอะทำไมอะ why อะ
Why?
why ถึงเป็นอย่างเงี้ย
Why did you end up like this?
ถึงจบเป็นอย่างเงี้ย
My own way of life.
วิถีชีวิตของฉัน
No one has any right to order me around.
ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะมาสั่งฉันไปนู่นไปนี่
I might as well give it to you straight.
ฉันก็คงต้องอธิบายตรงๆให้แกฟังหน่อย
That dream time we shared when we could discuss the future together is over.
ไอความ ฝัน ที่เราแบ่งปันกันอะ เกี่ยวกับอนาคตด้วยกันอะมันจบลงแล้ว สำหรับตอนนี้
For now, let us just enjoy this moment.
มาสนุกกับช่วงเวลานี้กันเถอะ อย่าบอกต้องสู้อีก เอ้ย ต่อยเลยทีเดียววันพันก็เป็นไปได้นะครับว่าฮาชิรามะเนี่ยเขาจะเป็นต้นกำเนิดของวันพันแมนหมัดเมื่อกี้นี่ใช่เลย ก็ได้เอกแล้วไม่เข้าใจนะสงสัยผมต้องแบบตั้งใจสู้มากๆ ต้องไปนั่งแปลนู่นแปลนี่แต่ผมว่าทุกท่านคงอยากจะรู้บ้างแหละ ผมก็พยายามแปลสรุปโดยรวมให้ฟัง ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ side story ที่เห็นตอนนี้นะ ผมก็น่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ โอเคครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าบ๊ายบาย <laughs>